บรรยากาศ ก่อนกางเต็นท์นะครับ เนี่ยวันนี้เราจะทำตรงนี้แหละ ไหนๆก็ออกไปไม่ได้แล้ว รอมา สามสี่ วันแล้ว ทำมันหน้าบ้านนี่แหละ เสร็จแล้วครับ ค่ำคืนนี้ คืนนี้เดี๋ยวเราจะนอนกันตรงนี้ฮะ ไม่รู้ฝนจะเทลงมาก่อนหรือเปล่า ฟ้าฝนไม่อำนวยฮะเลยไม่ได้ออกไปไหนเลย เราซื้อ เสบียงมาไว้ละกลัวมันจะเสีย ก็เลย ทำมันตรงนี้แหละ ก่อนที่อาหารมันจะเสียเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาประกอบอาหารกันตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยร้านนี้อันนี้กองไฟ บรรยากาศครับ หน้าบ้านนี่แหละ <laughs> บ้านก็อยู่แค่นี้แหละ เนี่ย <coughs> แต่เดี๋ยวคืนนี้จะนอนเรา ผมจะนอนในนี้ฮะลองดูซิว่า เต็นท์มันยังใช้การได้อยู่หรือเปล่าไม่ได้กางมาน่าจะสิบปีแล้วนะตัวเนี้ยเต็นท์ตัวเนี้ย ซื้อมานานฮะตั้งแต่อยู่กรุงเทพ มันก็ยังกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ ลองดูฮะถ้าฝนตกก็ปล่อยปล่อยโดยที่ว่าไฟชีตมันกันฝนได้หรือเปล่ากันน้ำได้ไหม เดี๋ยว มื้อเย็นเราทำอะไรกินกัน รอ รอดูกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา เรากางเต็นท์เสร็จ สักพักใหญ่ๆฝนตกครับ ตกยาวเลยอ่ะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะเลยต้องหาผ้าใบมาคลุมก่อน ตอนนี้ก็หยุดละเดี๋ยว ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ มาทำเมนูกันดีกว่าวันนี้หาอะไรทำกินเนี่ยเดี๋ยวจะทำตรงนี้แหละครับเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงตรงเนี้ยแหละไอ้กองไฟเนี่ยเดี๋ยวจะ ก่อไว้สักหน่อย ตรงนี้ละเดี๋ยว ผมจะเริ่มลงมือแล้วล่ะ เพราะว่า ฟ้าก็ครึมๆมาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะลงอีกเมื่อไหร่ แต่ จะนอนที่นี่แหละ ไม่ไม่ไม่นอนที่บ้านละ กลางไหนๆก็กลางแล้วเนี่ยว่าว่าจะนอนข้างในเนี่ยครับ คงไม่เปียกเท่าไหร่หรอก ไม่ได้กางมาสิบกว่าปีลองเทสดูว่ามันใช้ได้ไหม เผื่อ ไม่ต้องเผื่อหรอกจะเอาไปใช้โอกาสหน้าครับ พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ก็ก็คงใช้ตัวตัวนี้แหละฮะมีอีกตัวนึงตัวเล็กแต่ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่า ใช้ได้ใช้ได้อยู่แหละไม่ซื้อใหม่หรอกเปลือง เอาครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม เริ่มทำละ เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนฮะเดี๋ยวเตรียมตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวคืนนี้ น่าจะ ดึก <laughs> นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูกันครับเพื่อนๆไป ควันมาพอดี <coughs> เมนูเย็นนี้ของเรานะฮะมีนี่ หนึ่งย่าง ตัวใหญ่ๆนึ่งมะนาวกับย่างครับหมึกไข่ หมึกไข่เลยเนี่ย แล้วก็ ที่สองอันอันนี้ที่สอง หมักไว้นานแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวจะออกทริปแต่ว่า ฟ้าฝนไม่อำนวย คอหมูฮะ เดี๋ยวเราทำย่างดีกว่า ย่างกินกับซอสบาร์บีคิว อันนี้ก็ผักแค่นี้นี่บรรยากาศเนี่ยคืนนี้เดี๋ยวนอนตรงนี้แล้วฮะ ทุกอย่างพร้อม เตรียมความพร้อมเต็นท์ไว้ในตัวฮะไม่ได้กางมาสิบกว่าปีเต็นท์อันเนี้ย ดูว่า จะจะทนฝนได้ไหมทนไม่ได้หรอก เพราะว่าน้ำน้ำหยดแล้วครับ ต้อง ต้องใช้ผ้าใบผ้าใบรอง คุมอีกรอบนึงไม่งั้นนะเรียบร้อยแล้ว เมื่อบ่ายๆลงมา หลายชั่วโมงเหมือนกัน นี่ก็ ไม่รู้จะเห็นฟ้าใสๆอยู่ไม่ เดายากฮะ อากาศที่นี่ เห็นใสๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็สู้ลงมาแล้วต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนฮะ เดี๋ยว ทำอะไรครับอันนี้ ก็มีแค่นี้สามอย่างเมนู เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยค่อยดูกันครับว่าจะน่า น่ากินกันไหม ครับ เราดูนะฮะ อันนี้ก่อก่อกองไฟไว้ก่อน เดี๋ยวมืด อ่ะตรงนี้กะมุมนี้สวย นี่ฮะ หน้าเต็นท์ก็มีกองไฟ นึก เที่ยวทิพย์ฮะนึกนึกว่า คิดว่าไป ไปนอกสถานที่ แคมป์แคมปิ้งแคมปิ้งต้องมีกองไฟฮะ โอ้แต่นี่สวยนี่นี่นี่เห็นปะผีเสื้อมีผีเสื้อด้วยบินไปแล้ว เดี๋ยว ดูก่อนฮะว่าถ้า ถ้าข้างในสวนถ้าถ้าเคลียร์เคลียร์สถานที่แล้วอะ เคลียร์สถานที่แล้วในสวนน่ะข้างในนู่นนะฮะนั่นแหละมีมีที่ ที่ปักเต็นท์อยู่สวยสวย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองไป ลองไปยุ ทำข้างในดูฮะ ดิบหน่อยตรงนั้นน่ะโหดมาก ป่าล้วนๆอันนี้ ชิวๆไปก่อนฮะ นะครับเริ่มเลย หมึกมะนาวเรา โรยไปก่อนโรยไปก่อน ง่ายๆฮะอาหาร พอดีได้ ได้หมึกมา สดๆหน่อยก็เลยลองดูดิ ที่เหลือนี้ นู่น เดี๋ยวเราย่างครับ ย่างในเตานั่นนะฮะ เลงนี่เลยครับทีนี้ เอาละครับ จะช้าอยู่ใหญ่ไฟอยู่ไหนพี่ เสร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้วครับนี่ เชล หมึกไข่นึ่งมะนาว ครับรายการต่อไปก็ หมึกย่าง ตามด้วย ย่างไอ้นี่ก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเอา คอหมู นี่ค่อยย่าง
เมนูต่อไปนะคะหมึกไข่ย่าง เอาแบบอร่อยๆเลยนะคะติดตามชมตอนสุกนะจ๊ะ
เมนูที่สอง เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเมนูที่สามต่อเลย คอหมูย่าง คอหมูย่างครับควันกระโฉงขโมงโฉง ไฟแรงไปหน่อย นะครับบรรยากาศรอบๆแคมปิ้งที่บ้าน ฝนตกฮะ ออกไปไกลก็ไม่ได้เลยต้อง ใช้ บรรยากาศที่บ้านก่อน อาหารก็เกือบเสร็จละ เสร็จไปสองอย่างแล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งอันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้หมูย่าง คอหมูย่างฮะหมักไว้ หมักไว้ <coughs> หมักไว้หลายวันแล้วจะออก จะออกไปถ่ายนอกสถานที่แต่ มีเหตุ หลายเรื่องเนี่ย เยอะเกินแล้วก็เลยเออ จะออกจะออกก็มี มีแต่เรื่อง ก็เลย กลัวเสบียงเน่าซะก่อนก็เลยต้อง จัดการเสบียง จนเสร็จแล้วจนได้ที่แล้วอันนี้ นี่ก็เสร็จละ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมารวมๆแล้วก็ลองดูฮะว่าน่าจะน่าทานกันไหมอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่ <laughs> ผิด โดยรวมแล้วเดี๋ยวดูเอามารวมกันดูที่ว่าจะน่าทานกันหรือเปล่าครับลองนะฮะเจอจนเสร็จแล้วมา เสร็จแล้วครับ สามอย่างเมนูสามอย่าง ทีนี้ก็ได้เวลา ชิมรสกันแล้วครับ แมงวันแมงวันเริ่มมาแล้วเดี๋ยวปิดก่อน ครับทริปนี้ก็ คงแค่นี้ฮะ เดี๋ยวว่าจะขอ ขอตัว ชิมชิมอาหารก่อน <laughs> ทำมา มันหมักไว้นานแล้วครับ ไม่ได้ว่าจะออกไปไปถ่ายข้างนอก แต่ ไม่มีเวลาไป ไม่ใช่ไม่มีเวลาจะออกไปทีไรมันก็มีมีปัญหามาทุกทีเลยก็เลย เออ อยู่ไปก่อน แล้วก็เลย ไม่รู้ทำอะไร ก็เลยอ่ะนี่แหละ
บ้านสวน
รีวิวที่บ้านก่อน ถ้าไม่ได้ออกไปอีกก็คงนู่นแหละ ท้ายสวนนะฮะ <laughs> คงคงได้ไปท้ายสวนละงานเนี้ย ครับ เอาครับ ขอบคุณนะครับ ติดที่ติดตามชม ไปแล้วครับ